โอเคครับ ก็มีเป็นอ่า Nintendo ดี เอส Lite เป็นตัว i นะครับ เป็นตัวใหญ่อะไรไม่รู้เรียกว่าอะไรครับ คือเป็นตัวที่มีกล้องนะครับ ก็นี่ครับ เดิมเป็น body สีอ่าเลมอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขางาน custom นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นอ่า body ใสนะครับ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวก็มีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับ นี่ก็ซื้อไปพร้อมเล่นเลยนะครับอ่าตัวเครื่องจะมาพร้อมกับตลับ R สี่ นะครับ มีเมมแล้ว สิบหก กิกนะครับ นี่อันนี้เป็นช่องชาร์จ อ่านี่เป็นสายคล้องนะครับ ปุ่มอะไรเป็นสีเครื่องเดิมนะครับ เป็นสีเลมอนด้านหลังประมาณนี้นะครับ ถือว่าเท่ไปอีกแบบนะครับ ด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ช่องหูฟัง ตัวนี้เป็นช่องใส่ เอส ดี card แต่ว่าเราแปลงเป็นใส่ตลับ R สี่ แล้วนะครับ ตัวนี้อ่าก็มีเกมพอสมควรนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตำหนิก็คือลำโพงซ้ายจะไม่ออกนะครับ ก็คือมันน่าจะขั้วอะไรสักอย่างหลุดนะครับ ตรงด้านในแต่ด้านขวาออกปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องดูนะครับเนี่ยโอเคนะครับ ก็เข้ากด A เข้าไปนะครับนี่ครับก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตลับ R สี่ เรากดเข้าไปนะครับ กด เอ เอ เข้าไปก็จะมีเกมเยอะพอสมควรนะครับมีมัลติมีเดีย config แล้วก็มีเกมนะครับ ให้เราเลือกเกมเรากด A นะครับ ตัวนี้เป็น Memory สิบหก กิกนะครับจอด้านล่างก็จะเป็นรอยนิดนึงนะครับ ไม่มีฟิล์มนะครับ เป็นรอยปากกา ตัวนี้มีปากกาให้นะครับแล้วก็ตัวฝา Memory ตัวนี้มันจะดึงออกได้นะครับ แต่เราต้องติดไว้แน่นๆนิดนึง ปากกาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปากกาใสเหมือนกับตัวเครื่องเลยนะครับนะครับนี่ครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เกมนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับว่ามีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ครับ เป็นมีอีโมด้วยนะครับอ่านี่ครับมีเกมเป็นเกมพวกอ่าฝั่ง Nintendo อะไรนะครับ ส่วนใหญ่ Bomberman Burnout อะไรพวกนี้ Digimon อะไรพวกนี้นะครับ Dragon Ball นะไปดูไปเรื่อยๆนะครับ Harvest Moon ก็มีนะครับสองภาคเลย Kirby Zelda ก็มานะครับ Mario ก็มานะครับ Mario Kart อะไรพวกนี้ Metal Slug Naruto Mario อะไรพวกนี้นะครับ Mario Bros Plants versus Zombies นะครับ Pokemon อ่า มีเกมประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ค่อนข้าง ครอบคลุมนะครับ ใครที่ อ่าอยากลงเกมเพิ่มก็ไปศึกษาวิธีลงเกมใน YouTube ได้นะครับ วิธีลงเกมน่าจะไม่ยากนะครับ ผ่านตลับ R สี่ นะครับ น่ามีคนทำมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบเล่นมาริโอกันนะครับ นี่ครับลำโพงมันจะออกเฉพาะ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะไม่ออก แต่ว่า เสียงก็ ดังพอสมควรนะครับ ด้านขวาข้างเดียว นี่ภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาทดลองเล่นด่านแรกนะครับ โอ้ โอ้ อ่าอย่างที่ อ่าก็ประมาณนี้กันนะครับ ใครที่ชอบเกม แนวแนวมาริโอนะครับ ก็ใครสนใจเครื่องนี้ก็ประมาณพัน พันกลางๆนะครับ ก็ทักมาที่เพจได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ